สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Stranded Deep นะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการกู้เซฟคืนนะครับ เพราะว่ามีคนมาบอกผมนะครับ แล้วก็มาแนะนำว่า เซฟมันสามารถกู้ได้นะ แต่มันต้องเข้าไปแก้ไฟล์เองครับผม ก็คือเข้าไปแก้ในไฟล์ในตัวเกมหลักของมันเองนะครับ ก็คือเราต้องเข้าไปแก้เองนะครับ แต่ว่า <laughs> แล้วถ้ามึงเป็นอย่างนี้นะ มึงอย่ามาเหอะ โอ้โห ดูเดี๋ยวครับ บ้านตัวลอยได้ อะไรวะเนี่ย คือมันไม่ใช่ลอยแค่บ้านนั่นลอยทั้งเกาะเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ <laughs> คือถ้าเกิดมึงมาอย่างงี้มึงอย่ามาเหอะนะเซฟอ่ะ โอ้ตรงนี้จริงๆมันควรจะมีของดิ ของตูครึ่งหนึ่งหายไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> หายไปกับน้ำ และเกาะที่กลืนกินเข้าไป เกาะมันกินของผมไปแล้วครับเนี่ยถังน้ำมันผมมีตั้ง 4-5 ถังเอ้ยผมมีตั้ง เดี๋ยว หนึ่ง สอง หายไป1ถัง จำได้มี3ถัง3หรือ4นี่แหละจำไม่ได้เอานู่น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  โอ้อยู่นี่นี่เอง มามะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะโผล่ขึ้นมา จากพื้นดินด้วยนะครับหน่อยนึง มันไม่หน่อยดิเนี่ยมันกินไฟตัวไปด้วยเนี่ย โอ้ยโชคดียังเก็บถังได้นี่ยังวางยังต้มน้ำได้โอเคดี ดื่มก่อน แล้วค่อยมาคิดครับมันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย เกาะอาถรรพ์ อัปเดตทีเซฟเน่าเลยนะครับ ไม่เน่าธรรมดานะครับเน่าเน่า จริงๆแล้วเกาะนี้ตรงนี้มันไม่โล่งอย่างนี้นะ ดูดิครับ มันเปลี่ยนไป เรือตูก็หาย ตรงนี้เรือเครื่องยนต์อยู่ไหน ชิบหายแล้ว เรือเครื่องยนต์หายครับ ปกติมันน่าจะอยู่ตรงนี้ดิ เวรกรรม ไม่เป็นไรเรามีเรือสำรองผมเห็นอยู่แวบๆอยู่อีกเกาะหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นเรือ เป็นเรือใบนะครับเป็นเรือใบ ก็คือนั่นไง แต่ว่าเรือเครื่องหาย โอ้อะไรวะเรือยางก็หายนี่ว่ะ เออใช่เรือยางก็หายครับ เอ้ยนู่นนู่นนู่นเรือยางอยู่นู่น แต่เรือเครื่องจำได้ว่าจอดไว้ตรงนี้นะ เอ๊ะหรือว่าผมย้ายแล้วเดี๋ยวต้องขอไปดูก่อนนะครับ <laughs> โอ้หินแม่งลอยได้ นู่นเรือยางยังอยู่ แต่เรือเครื่องตูหาย เฮ้ยเซ็ง อะไรวะเนี่ย เอางั้นสร้างเรือเครื่องใหม่เลยละกันครับ ผมขี้เกียจขับกับเรือใบเนี่ยเพราะว่ามันจะช้า เดี๋ยวเราจะลองไปดูหมูกันนะครับ ไปดูหมูแล้วก็ไปดู ดูงูนะครับ งู แป๊บนึงรู้สึกจะมีของมาใหม่ นี่ไงธนู นะครับ นี่ ธนู มาใหม่อีกหนึ่งชิ้น ลืมสังเกตครับ โอเค ไปสร้างเรือเครื่องก่อน เฮ้ย เซ็งเป็ด อัปเดตทีนี้มันแย่แย่ขนาดนี้เลยนะครับ โอเค สร้าง เอ้ย ถังหนึ่งถัง ยางรู้สึกจะไม่ได้แฮะ ยางมันต้องใช้2นี่หว่า ในการสร้างฐานเนี่ย สร้างฐานเรือก่อนนะฮะ ฐานเรือนี่ไง หรือว่าเราจะสร้างกับไม้ดีครับเนี่ย กับไม้นี่ก็ได้นี่หว่า ไม้แพลงนะครับ ไม้แพลงสครับเนี่ย นี่ แถมดูดีด้วย แล้วจะวาง อ๋อ เดี๋ยว ลืม <laughs> ไม้กระจาย มันต้องสร้างอันนั้นก่อนนะครับ สร้างนี่ก่อน แต่เราจะสร้างด้วยอะไรล่ะ เอาล้อยางก็ได้ หรือไม่ก็ถัง ต้องหาถังเพิ่มอีกตั้ง3ถัง ผมเอาล้อยางดีกว่านะ หาเพิ่มมาอีกแค่1ก็พอ หาเพิ่มอีกแค่1 จำได้ว่ามันมีอยู่อีก1นะ มันอยู่ในเรืออีกลำหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ค้นนะครับ มันจะมีอยู่ลำหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ไปเอายางเลย แต่มันมีแหละ แล้ว <laughs> ตัวมันขึ้นบ้านไงวะเนี่ย คราวนี้ ชิบหายแล้ว สงสัยคงต้องนั่นแหละครับ ต้องต่อเติมนะครับ ต่อเติมบันไดเข้าไป โอ้ เรืออยู่หนใด เรือที่จมน้ำทั้งหลายแหล่ เย้ยไอ้ปลานี่แหละ มันมายุ่งที่นี่ ติดพิษเลยตลอด ปกติตรงนี้มันต้องมีเรือดิหรือมันจมอยู่ใต้น้ำลึก พื้นที่จริงแล้วตรงนี้มันต้องมีเรือ 2-3 ลำนะครับ หายหมด ดังนั้น อย่างน้อยช่วยคืนเรือ โอ้โห ดูแดบ ดูมันทำ ดูมันทำ ทำไมถึงทำเซฟตูได้ แล้วเรือลำใหญ่มันหายไปไหน ตรงนี้มันควรจะมีเรือลำใหญ่ถึง 4-5 ลำอ่ะ ตรงเนี้ย หายซะงั้น คงไม่มีทางเลือกครับ ต้องสร้างด้วยไม้นี่แหละนะ เนี่ยมันเหลือแต่เรือใบไว้ให้ โอ้เศร้า เซ็งเลยอ่ะ โอ้ โห จะว่าไปอุปกรณ์เครื่องยนต์มันครบหรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน เช็คก่อนด้วย ว่าเครื่องยนต์มันครบหรือเปล่าที่เราหามาเนี่ย เครื่องยนต์นี่ อ๋อเครื่องยนต์ครบครับครบ โอเคดี นึกว่าขาดหายไปแล้ว ว่าแต่มีเชือกไหม เชือกมีอยู่1เส้นนะครับต้องหาเพิ่มอีก1มันต้องใช้2ในการสร้างเนี่ย เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจกับเกมนี้จริงๆแต่เชือกไปหามาจากไหนวะเนี่ยเกมก็บักเอ้ยเรือลำนี้ อ๋อลำนี้เราค้นแล้วนี่หว่า อ่ะเริ่มจากเราเริ่มสร้างพื้นบ้านก่อนดีกว่านะครับ โอ้โหใช้เชือกด้วยงั้นค่อยสร้างแพบ พอเชือกตอนนี้ก็หายากเต็มกลืนแล้ว เราจะเอาแค่ใกล้ๆเกาะอ๋อนี่ไงโอ้โหอะไรวะเนี่ยจะทิ่มตาตาย โอ้โห ฝันทีกระจายเลยครับ นี่คือลำบากยังไม่พอใช่ไหมเนี่ย โอเคมีไหม หมดแล้ว คราฟเลย คราฟเชือกคราฟเชือก ได้มา2เส้นนะครับ โอเค ทิ้ง ไป ทิ้งไป ขวานทิ้งไป เข็มทิศทิ้งไปเครื่องยนต์ทิ้งไปเบนเดดเก็บไว้ แล้วก็สร้างเลยครับ ไอ้ว่า ไม่อยากสร้างด้วยไอ้นี่เลย แต่มันจำเป็นครับมันจำเป็น โอ้โคตรร้ายกาก วางไปเถอะใช้ไปเถอะ มันไม่มีทางเลือก โชคดีที่พื้นไม้เราทำดีขึ้นมาหน่อยครับเป็นไม้แพลงไม้แบบเรียบ นะ โคตรอุบาทเลยครับ รูปร่างมันเนี่ยรูปร่างเรือเรา ไม่เป็นไร ทำใจไปก่อนเดี๋ยวเราอัปเกรด ส่วนนี้ก็ต้องเครื่องยนต์ แน่นอนแมน ติดเครื่องยนต์ใส่ครับ นี่ ได้แล้วเก็บถังน้ำมันด้วย ผมว่าแผ่นนี้เขาอาจจะแก้ให้มันสามารถ น้ำมันหมดได้แล้วด้วยนะครับ เอาไปสักถังก็พอเนอะนะครับเซฟ ได้นะครับ โอเค ลากมา ลากมันมา จะพลิกทำไมเนี่ย กูไม่ชอบเพชร มันคนละพลิกแล้ว เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ มันบั๊กอีกแล้วครับ มันบั๊กขึ้นในสีเหลืองเองอะ ตลอดเลย ฮึบ แหม ได้แล้ว จำใจใช้ไปก่อน คือฐานมันโคตรกาก เฮ้ย นี่ไงตรงนี้ก็มีเรือนี่หว่า นี่ไงเรือจม เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ถ้าเกิดเรือลำนี้มันมียางแล้วมีถังเนี่ย โอ้โห น้ำตาเช็ดหัวเข่าอ่ะ บอกเลย มันใกล้แค่นี้เอง เฮ้ย นี่มันเครื่องบินนี่หว่า มีอะไรไหม มีอะไรไหม ไม่มี มีแต่ของหลอกลวง ง่ายๆคือมันไม่มีอะไร อึ๊บ โอเค เราไปดูเกาะในละแวกใกล้ๆนี้ก่อนดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรที่มัน บั๊กอีกหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นเกาะลอยได้ ไม่ก็ อะไรแปลกๆนะครับ อะไรแปลกๆ นั่นไง แม่งลอยอีกแล้ว คือต่อให้โหลดเซฟได้ตอนนี้มันก็เหมือนกับโหลดไม่ได้แหละ เพราะว่าเซฟมันเน่านะครับ นั่นไง ดูดิ เน่าไม่พอเศร้าใจด้วย อัปเดตครั้งนี้ แย่มาก โอเค ลองไปเกาะนู้นดูครับ รู้สึกว่าจะเป็นเกาะโล่งๆไงไม่รู้ หรือว่าเรายังไม่เข้าใกล้มากพอมันถึงมองเห็นอย่างนั้น โอเค เฮ้ย เกาะนี้ทำไมมันแปลกๆเนี่ย มันดูเหมือนเกาะไม่ใช่เกาะไงไม่รู้ <laughs> เอ้ย เฮ้ย ทำไมเกาะนี้มันโล่งแปลกๆวะ อ๋อ ยังพอมีถังอยู่บ้าง อาการโหลดช้านะครับ โหลดแมปช้า แล้วก็ไม่มีเชี่ยอะไรเลย เกิดมาทำไมวะเนี่ยเกาะนี้ ไม่ ไปดูเกาะอื่นซินี่มันฝันร้ายชัดๆ ยิ่งกว่าติดเกาะ <laughs> คือแมปบั๊ก เกาะนี้ดูท่าทางแล้วจะอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมือนจะไม่มีร่องรอย เฮ้ย เดี๋ยวๆ เริ่มเห็นมาแต่ไกลแล้ว ต้นไม้แม่งลอยได้ ต้นไม้แม่งลอยได้ ไปดูใกล้ๆสิ อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย อย่าเลยนะ ขอเกาะที่สมบูรณ์สักเกาะเถอะ จะย้ายมา โอ้โห เห็นหินก็รู้แล้ว ไม่ต้องพูดเลยถึงเกาะเนี่ย เจ็บที่ต้องรู้ map ตู้ต้องเปลี่ยนไป โอ้โห my god oh my god อะไรเนี่ย7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยนี่เลยครับ1 2 3 4นี่มันยิ่งกว่า7สิ่งมหัศจรรย์ นี่มัน100สิ่งมหัศจรรย์ โอ้ <laughs> โอ้ my god มันลอยได้ โอ้อย่างนี้มันเปลี่ยนเป็นเกมเวทมนต์เลยไหมครับเนี่ยนี่ครับเสกให้ของลอยได้ ผมเริ่มรู้สึกว่าเกมนี้นะครับเราคงต้องเล่นใหม่นะครับ เพราะว่า <laughs> ถ้าเกิดฝืนเล่นเซฟเราไปนี่มันก็รู้สึกว่าโอ้นี่มันเซฟตูเหรอ มันเหมือนไม่ใช่ไกล โอ้ย มีกระตุกด้วย นี่ครับอันนี้คือเซฟอันนี้คือที่พักผมที่พักเก่านะครับ ว่าไปดูเรือสิผมมีของมาใหม่ คือเซฟนี้ยังไงเราก็ต้องทิ้งอะครับ ต่อให้มันมีความหวังว่ากู้ได้แต่พอกู้มาเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ กูเล่นใหม่ดีกว่า สำหรับเกม Stranded Deep part นี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้ต่อ อาจจะนะครับไว้ต่อ part หน้านะครับ